ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีต่างๆทำเป็นดอกไม้ดอกหญ้านะคะ ด้วยการใช้พู่กันขนาดเล็กนะคะ อาจจะเป็นพู่กันเบอร์หก เบอร์แปด แล้วแต่นะคะ จับพู่กันสั้นๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็จุ่มสีที่เราต้องการจะเป็นสีส้ม ทดลองเอาสีส้มนะคะ แตะแค่ปลายอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาแต้มลงไปบนใบหญ้าแต้มแบบจุดๆๆนะคะ มันก็จะเกิดเป็นเหมือนมีดอกหญ้าขึ้นนะคะ แต้มไปเรื่อยๆ กระจายกระจายให้ทั่วถึงกัน แต้มเล็กๆนะคะ มืออย่าไปแตะลงบนพื้นกระดาษ ใช้นิ้วก้อยเนี่ยดันดันดันกระดาษไว้อย่างนี้นะคะ เอานิ้วก้อยเนี่ยช่วยยันเอาไว้นะคะ แล้วก็แตะไปที่อย่าไปแตะโดนใบของหญ้านะคะ ทำในส่วนพื้นที่ว่างๆขึ้นไป ใช้ปลายปลายพู่กันแต้มๆขึ้นไป อย่างนี้นะคะ จนกระทั่งมันกระจายทั่วๆนะ กระจายทั่วๆ เห็นไหมคะ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนสีนะคะ นักเรียนก็ต้องล้างพู่กันนะคะ ล้างในน้ำล้างพู่กัน ปาดปลายพู่กันนะคะ แล้วก็อาจจะซับพู่กันบนผ้าหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ จากนั้นเราลองมาแต้มที่สีแดงนะคะ ปาดปลายพู่กันที่ขอบจานสี แล้วก็ทำแบบเดิมค่ะ แตะลงไปนะคะ แตะลงไปบนกระดาษที่เมื่อกี้นี้เราแตะสีออกส้มๆไปนะคะ มันก็จะมีการผสมกันระหว่างสีส้มสีแดงมันจะอยู่ปนๆกันนะคะ นักเรียนเอานิ้วก้อยกดกระดาษไว้ก็ได้นะคะ อย่างนี้นี่นะคะ มิดเอานิ้วก้อยเขย่งไว้นะคะ แล้วก็แต้มๆ ถ้าสีหมดเราก็มาแต้มสีนะคะ แล้วก็จัดการทำต่อ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อน ค่อยๆวางสีลงไปให้มันทั่วๆนะคะ เริ่มมีสีสันแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ อ่ะ ถ้าเราต้องการสีม่วงเราก็ล้างพู่กันก่อนนะคะ น้ำอย่างนี้ยังใช้ล้างพู่กันต่อได้นะคะ น้ำสีนี้ล้างได้นะคะ เช็ดพู่กัน สีม่วงนะคะ เอาพู่กันแต้มลงไปที่สีม่วง แล้วก็ลองมาจุดๆดู สีม่วงมันถ้าจุดๆแล้วมันจะออกคล้ำๆนิดๆนะคะ มันก็เปรียบเสมือนเป็น เงาของดอกไม้นะคะ ที่ ปรากฏ อยู่ นะคะ เราอาจจะแต้มไม่ต้องมาก เพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยทำไปเรื่อยๆ อย่าเยอะนะคะ เอาพอดีพอดี นะคะ ก็จะเกิดเป็น ดอกไม้ที่ มีอยู่บนภาพของเราอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ทำจนกระทั่ง พอใจนะคะ ก็จะได้ภาพที่สวยงามน่าสนใจนะคะ ลองลงมือทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ